อ๋อมันบ้าหญิงไปแล้ว
ใส่นี่ดีกว่า เป็นนิกวินดีกว่า
ขาวขาวจังครับ <laughs> เล่นลั่นเลยขาวจังครับ
บอกให้ ให้บอกให้แฟนมึง on test ก็ได้นะ
อะไรนะ
บอกให้แฟนมึง on test ได้ on test
โอเคโอเค
เอามาได้เลย
กูเคยให้เขาไปแล้ว
เขาบอกว่าไงครับ ไม่ต่อยครับไม่ต่อยนู่นไอ้สองคนนู่นเลยไอ้สองตัวนู่นอ่ะ โหลเธอตื่นแล้วมานอนกลางวันอะไรตอนตรงนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เธอ มีอยู่ซะด้วย
ต่อยโหดจังอ่ะต่อยโหดจังอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไม่แต่ปกติถ้าสมมติว่าเกาะแตกหรือคลาสสิกของซาเวจมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนกันเนี้ยเพราะมันหมัดเร็ว แต่อันนี้เมื่อกี้ไม่โคตรช้าเลยเว้ย
พี่ชอบอยู่แล้วแบบลุมสกรรมแฟนอย่างเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้มันปรับ
โอ้ย
ไม่รู้ดิพี่ก็ว่ามันเหมือนเดิมนะลองดูดิ
ต่อยไหมครับ
ต่อยไหมครับ
ต่อยครับ
เสือครับสุดหรอต่อยมามามา
โต
ว่าไง
พิมพ์ pass ให้กูหน่อยดิกูลืม pass ว่ะ
สองศูนย์สอง
เฮ้ยไอ้เหี้ย พิมพ์เอาพิมพ์เอา
พาร์ทอะไรวะโทนี่ เดี๋ยวให้โทนี่พิมพ์มานะกูก็ลืมว่ะไอ้เหี้ย ฮะ
งำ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 
ว้าว ว้าวเหรอคะ ว้าวเหรอคะ ว้าวเหรอ ว้าวว้าว
โห
แม่ดำของพี่ แม่ดำของพี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 หนึ่งหนึ่งกับพี่ชายผมก่อน นั่นแหละคนที่ต่อยผู้หญิงอยู่นั่นแหละ
โอ้ผมจะไหวแล้วครับ
ไหวไหวไหว ไหวไหวอยู่แล้ว
ไหวใช่ไหมครับ
ใช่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 
ได้
โอเคครับเราเป็น
แม่ดำของพี่
อ่อนให้หน่อยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
<laughs> โอ้ยนี่นะ
อ้าว ฮัจะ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  งำ
กำลังมา
งำ
มาต่อยเล่นกันนั่นแหละ ไม่ชินเลย โคตรน่ารักชะมุดเลยเพราะตัวดำๆเนาะ
ปิดไม้ดิสัตว์
โทษโทษ
เบื่อพวกมีแฟนไอ้สัตว์ เลิกกับแฟนซะมึง
สาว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  งำสาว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  สาวสาว ขอโทษครับ
ครับผม
ก็เพราะพี่กวนตีนผมเปลี่ยนเสียงเหมือนผมไงพี่เลยต้องโดนกระทืบ
รอสนามบินล่างเด้อ
หาเลยประกาศหาเลยมีกี่คนอะรวมเลย
ถ้าต่อยถ้าต่อยได้น่าจะสี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเลย ขำๆก็ได้หกคนก็ได้ต่อยไปเถอะต่อยขำ
โพสไปก็ได้
ไม่เดี๋ยวกูทวิตเดี๋ยวเดี๋ยวกูทวิตหา
โอเคครับ ตึงมากครับ ตึงมาก
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
เนี่ยพวกพวกพี่กวนตีนเสียงผมไงพี่เลยต้อง
ฮัลโหลพี่พลไหนอะพี่
แบบนี้
เฮ้ยใจเย็นขอโทษครับ
พี่พล
ไปหัดต่อยมาใหม่นะครับพี่
ไอ้เหี้ย
จะบอกว่าขอบคุณครับ
พี่พลมันต่อยกับใครอ่ะ
โอเคครับ
แต่แบบจะได้กูเหรอ ไอสัตว์เอ้ย
รั่ววะอย่าโดนด่าเลย
อ่าสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ
อ่าผมตามมาจากไลฟ์สดนะฮะ
สวัสดีครับ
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 อ่าเสียงเปลี่ยนเลยอะครับ
ใช่ครับถ้าพูดขนาดนี้ก็ไม่ต้องต้องเปลี่ยนแล้วครับ
เจ็บตัว
เพลงใช่ไหม
เออใช่ใช่ น่าสนใจไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ทำไมข่าวทำไมข่าวนะครับเนี่ย ข่าวขนาดนี้โอ้โห
เอ้า ไม่ดีหรอ
ไม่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 หมายถึงคนนั้นนี่ครับพี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ขนมปังครับเดี๋ยว
ปิดไมค์ด้วยดิครับไอ้ควาย
ก็ธรรมดานะคะ
ธรรมดาครับว่าจะข่าวข่าวข่าวจริงครับผมข่าวจริง
ใช่ค่ะ